สวัสดีครับ กระผม ทางเดิน แห่งรัก หล่อ น่ารัก นิสัยดี บ้านรวย แม่ ครบเครื่องชายไทยที่สาวๆต้องการจริงๆส่วนความเจ้าชู้เนี่ยเหรอครับ ไม่มี ผมก็แค่ตามดาราฮอลลีวูดนะครับ ส่วนชื่อก็บอกเลยนะครับว่า เดินมาหาผมก็จะพบแต่รัก รัก รักนะคะคนดีของฉัน จะยังไงก็รักเพียงเธอ สักครู่นะครับ ฮัลโหลจ้า อ๋อบางจ่าเหรอจ้า ไม่ว่างจ้ะไม่ว่างจ้ะ จ้าจ้า ครับครับ แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง ฮัลโหลจ้า อ๋อใบพลูเหรอจ้า ว่างจ้ะว่างจ้ะกี่โมงดี งั้นเดี๋ยวเจอกันนะจ้า
สวัสดีค่ะ ชื่อทักษะออนจมูกนิด ปากหน่อยดูนะคะจมูกนิด นิดจริงๆค่ะ สวย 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 ระดับพรีเมียม ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ แค่มีหน้าผากหน่อยและใจชาย แล้วก็สามคำแซ่บเวอร์เวอร์
สวัสดีค่ะ ผีเสื้อค่ะ แต่เพื่อนๆชอบเรียกสั้นๆว่า ผี เรียกเต็มๆดีกว่านะคะ ผีเสื้อค่ะ ก็แดะนิดแรดหน่อยพอมีสไตล์ ชอบผู้ชายทุกคนที่หล่อ ล่ำ <laughs> สไตล์เพลงขอเกาหลีล้วนนะคะ เพราะดิฉันเป็นลูกครึ่งอินโดจีนใต้ผสมเกาหลีเหนือค่ะ อยากเข้าวงการค่ะ จะไปเป็นดาราแถวหน้า มีติดต่อเข้ามาเยอะนะคะ แต่ว่าด้วยความไม่พร้อมเหวี่ยงค่ะ
สวัสดีครับ กระผมชื่อมหาหาโชค ชื่อนี้ได้รับการแต่งตั้งจากท่านพ่อและท่านแม่ ซึ่งได้หนีกากระเบิดจากวันฮันนีมูนของทั้งสองท่านนะครับ ท่าน ทั้งสองท่านเลยได้ตั้งชื่อนี้ให้กระผม กระผมได้รับการเลี้ยงดูมาแบบลูกคุณหนู เรียบร้อยเป็นอย่างมาก โตมาด้วยความรักอันยิ่งใหญ่ ถามว่า ความรักจากท่านพ่อท่านแม่หรือไม่ เฮ้อ จากคุณย่าเท่านั้นเลยครับ ซึ่งจริงๆแล้วท่านพ่อและท่านแม่ของกระผมไม่ได้รักกันเลย แต่คุณย่าอยากให้มีหลานเลยได้สั่งให้ท่านแม่ไปทำกิฟต์ ครับ อุ๊ย นี่ก็ถึงเวลาของผมแล้วนะครับ ที่ผมจะต้องไปสวดมนต์แผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย เป็นประจำทุกๆวันสำหรับหน้าที่ของผม ผมต้องไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อสิริโมคละวรคณากริยาพิชดาบุตรดา ชื่อเล่นว่าฟาโรห์อียิปต์เป็นคนที่มีบุคลิกแบบว่า น่ารัก ร่าเริง แจ่มใส และรักสัตว์ บวกกับความเป็นความที่มีความตลกในตัวเบาๆที่แบบว่า <laughs> ผู้ชายชอบผู้หญิงตลก เป็นคนที่รักทะเลบวกภูเขา รักธรรมชาติ ครบองค์ประกอบกับการเป็นนางงาม โอ๊ยคงได้เวลาแล้วค่ะ ปีนี้จะต้องขึ้นประกวด Miss World ขอบคุณค่ะ อุ๊ยอุ๊ยลืมท่าประจำตัวค่ะ วันนี้นะคะท่าประจำตัวของฟาโรห์คือ น่ารักอ่ะ อีกรอบนะคะ น่ารักอ่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมนี่ชื่อนิชคุณนะครับ ผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่แปลก แต่ชอบอะไรแปลกๆหรือผู้หญิงที่แปลกๆนี่ผมฟัดมาเรียบหมดแล้ว ตาเหล่คางทูมพูดติดอ่างฟันบิน ไม่เคยผ่านผมไม่ได้นะครับ สิ่งที่ผมชอบคือสารคดีปลวก ปลวกนะครับ ปลวกเนี่ยเป็นสัตว์ที่น่ารักสำหรับผมมาก โดยเฉพาะ ตอนที่มันกินไม้เนี่ย ลองดูนะครับ มีความน่ารักน่าชังเลยทีเดียว ความใฝ่ฝันของผมก็คือ มีจอมปลวกเล็กๆ อยู่ที่บ้าน อยู่กลางบ้านข้างๆโซฟา นั่งดูหนังจิบเบียร์ด้วยกันนะครับ ตอนนี้ผมกำลังหาผู้หญิงคนหนึ่งที่จะมาช่วยดูแลจอมปลวกเล็กๆของผม นะครับ จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเธอคนเดียว ผู้ที่จะมาดูแลจอมปลวกเล็กๆของผม แล้วเจอกันครับ
ขอโทษค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อโลเลนะคะ เป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งเหมือนแก่นโลกที่อยู่ลึก อยู่ลึก อยู่ลึกลงไปสุดขอบโลก เหตุผลที่ทราบนั่นแหละคะก็เพราะว่านั่ง time machine ไปทำวิจัยกับคุณพ่อ ซึ่งคุณพ่อเนี่ยเป็นลูกศิษย์จบมาจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเป็นลูกศิษย์ของลูกศิษย์ของลูกศิษย์เซอร์ไอแซคนิวตัน วันๆเนี่ยนะคะ โลกเราเนี่ยจะสะดุดรอบตัวเองเนี่ยกี่รอบโลเลทราบค่ะละครไทยทุกเรื่องเนี่ยโลเลทราบหมดเลยค่ะเพราะทำการสำรวจมาว่าใครเป็นนางเอกบ้างโลเลเคยเป็นนางเอกด้วยนะคะแต่อยู่ข้างหลังค่ะ ไอดอลในดวงใจของโลเลน่ะคะก็คือคุณลุงเหมาเจ๋อตุงแต่ว่าอนาคตเนี่ยอยากจะไปเป็นคลีโอพัตราที่ประเทศอียิปต์ ขอโทษค่ะ อุ๊ยได้เวลาไปดูละครแล้วนะคะอายจัง โลเลไปดูละครก่อนนะคะบ๊ายบาย